สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ฝนก็พาทุกคนนะคะ มาโพสต์ค่ะ โพสต์วันนี้เราจะคุ้นเคยกันที่เราโพสต์ใน Facebook ใช่ไหม วันนี้เราจะมาโพสต์กันที่ใน YouTube กันบ้างนะคะ กดเข้ามาใน YouTube นะ แล้วก็มาสังเกตตรงนี้นะคะ ให้ตรงเนี้ยมันเป็นอ่าเป็นหน้าของเรานะ หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วให้มากดที่เลขบวกได้เลย เลขบวกปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีโพสต์วิดีโอ แล้วก็ถ่ายทอดสด แล้วก็โพสต์นะคะ นะ วันนี้ฝนจะอธิบายในการโพสต์ กด แล้วก็โพสต์ อ้าว เขาไปไหนกัน แล้วเราก็กดโพสต์ได้เลย Oh, where you going, Nanda?
Where I'm walking.
Okay.
And I'm going with my little teacher.
Hey?
Is Tiger gonna come?
Oh.
อ่ะ เราก็กดโพสต์ได้เลย กดโพสต์ตรงนี้นะคะ แล้วกดปุ๊บ อ่า ระบบก็จะโพสต์ให้เรานะคะ โพสต์เรียบร้อยแล้ว อ่า ลองไปทำกันนะคะ